สังเกตหน้าคนถือป้ายไร้อารมณ์
ต้องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นทิ้งเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมา แลกมาด้วยน้ำตา เมื่อมันถึงเวลา สู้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 
เป็นเหมือนเป็นรางวัลหรือเป็นขอบคุณทางอสมที่ช่วยกัน เขาเรียกว่าจัดการมาตรการเรื่องโควิดนะฮะทำให้โควิดนะมีการควบคุมได้เป็นอย่างดีในประเทศไทยเนี่ยนะครับครับตรงนั้นหน้าฝั่งการท่องเที่ยวจังหวัดเลยเนี่ยก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะครับผมครับเพราะว่าอย่าลืมว่าจังหวัดเลยเนี่ย โดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็คือคนไทย นะฮะที่เที่ยว มาจังหวัดเลยเป็นส่วนใหญ่คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมครับส่วนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทางจังหวัดทางเชียงใหม่ทางพัทยาทางภูเก็ตนะฮะฉะนั้น ในห้วง 2020 2021 นะฮะต้องบอกว่าผลกระทบการท่องเที่ยวของเราเนี่ยถือว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนักกระทบเหมือนกันแต่ไม่มากนักยังพอประคองไปได้นะครับแต่ในห้วงปี 2022 เนี่ยฮะครับไตรมาสแรกก็ถือว่ายังเป็น high season ของจังหวัดเลยอยู่ไตรมาสที่2นะฮะจะสังเกตได้ชัดครับว่า จำนวนนักท่องเที่ยวในจังหวัดเลยเนี่ยมีจำนวนลดลงเนื่องจากว่าอาจจะด้วยสถานภาพด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนค่าน้ำมันที่สูงขึ้นค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้ประชาชนนะฮะ อาจจะต้องชะลอการจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นนะฮะออกไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของเราส่วนหนึ่งนะครับผมครับอันที่2คือมาตรการภาครัฐที่เดิมเคยมีให้มานะฮะไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะฮะในปีนี้ยังไม่ได้ออกมาเพิ่งจะเริ่มมีมาตรการออกมาในวันสองวันนี้นะฮะซึ่งจะทำให้ไตรมาส2ของจังหวัดเลยแล้วเนี่ยยอดนักท่องเที่ยวลดลงจะมีเฉพาะตัวหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นปัจจัยบวกจริงๆเนี่ยคือในภาครัฐเนี่ยมีนโยบายให้เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องกันนะครับซึ่งช่วงหยุดยาวเราก็จะได้นักท่องเที่ยว เข้ามาอยู่จำนวนหนึ่งก็พอประคองไปได้อยู่ครับ แต่ถือว่ายอดไม่สู้ปี 2020 2021 ครับครับผม ค่าครองชีพสูง ค่าน้ำมันสูงนะฮะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือเป็นปัจจัยเรื่องของต้องบอกว่าทางภาครัฐที่เรื่องของการสนับสนุนเนี่ยยังไม่ออกมา แต่ในคิดว่าไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะมีมาตร กับจังหวัดเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันได้แต่ไม่เยอะมากฮะพี่ ทำไมหรือ ส่วนใหญ่เนี่ยมาตรการที่บอกว่าคนละครึ่งที่ว่ารัฐบาลช่วยจ่ายให้กับพวกโรงแรมหรือร้านอาหารเนี่ยฮะครับ จังหวัดเลยต้องเข้าใจว่าที่พักส่วนใหญ่ที่อยู่ที่อำเภอเชียงคานมันเป็นโฮมสเตย์ ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนโรงแรมฮะพอไม่ได้จดทะเบียนโรงแรมนะฮะไอ้ตัวนี้เราลงทะเบียนคนละครึ่งที่เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากนี้ น้อยมากนะฮะครับจำนวนที่พักที่จดทะเบียนโรงแรมมีไม่กี่แห่ง ครับก็อาจจะทำให้ตรงนี้เราได้ในเชิงบวกไม่สูงมาก น่าจะได้ในส่วนของร้านอาหารซะมากกว่าครับผมครับนะครับ ส่วนถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเลยลาวนะฮะครับหลังสุดก็คณะจังหวัดเลยนะฮะก็ได้ลองไปหนึ่งคือไปทำ ไปพูดคุยไปเจรจาหาความร่วมมือกับทางแขวงไซยบุรีนะครับครับแล้วก็เดินทางไปแขวงหลวงพระบางวนกลับมาที่เวียงจันทร์เนี่ยเรามองว่าจริงๆเนี่ยศักยภาพการท่องเที่ยวของเลยไปลาวเนี่ยยังมีโอกาสทางธุรกิจหรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่อนข้างสูง เนื่องจากลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ยังมีทรัพยากรธรรมชาตินะหรือความเป็นธรรมชาติเนี่ยค่อนข้าง เขาเรียกว่ายังบริสุทธิ์ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมครับ ซึ่งก็คงจะต้องมีการสร้างความร่วมมือหรือมีข้อตกลงเรื่องความร่วมมือนะฮะมากขึ้นนะครับ ประกอบกับตอนนี้จริงๆทางสปป.ลาวเนี่ยค่าเงินเขา ต้องบอกว่าอ่อนตัวลงค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับเงินบาทไทย เดิมเนี่ย1 บาทไทยได้ 280 กีบลาว ปัจจุบันเนี่ยฮะ1 บาทไทยน่าจะได้ที่ประมาณสัก 450 กีบลาวทำให้ ค่าคนไทยไปเที่ยวลาวนะฮะสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นเขานะฮะครับก็จะราคา ถือว่าถูกลงถ้าใช้เงินไทยซื้อนะฮะในขณะที่ถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคก็ราคาแพงขึ้น หรือถ้าเงินไทยก็คือเท่าๆเดิม เพราะว่าส่วนใหญ่จะนำเข้าจากไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟบสบู่มาม่ายาสีฟันนำเข้าจากไทยฮะก็ทำให้ตรงนี้เราได้ก็คือเป็นพวกสินค้าพื้นถิ่นครับก็คิดว่าถ้าส่งเสริมว่าการท่องเที่ยวเลยลาวเนี่ยน่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวในจังหวัดเลยเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ได้พูดคุยกันอยู่ว่าอยากจะชูคอนเซปต์ว่ามาที่เดียวเที่ยว2แผ่นดินอย่างเงี้ยฮะครับผมครับน่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้เพิ่ม